สวนนี้อยู่ใกล้บ้านชายาพ่อยกแม่ยกจ้าถ้าอยากดักเจอชายาต้องมานั่งสวนนี้ <laughs> นี่บอกเคล็ดลับให้นะอ่ะเช้าวันหยุดแบบนี้ก็ไปชิมความอร่อยที่นี่กันนะคะท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติสวยงามค่ะ รังสิตคลองห้า
อืม
ชื่อว่าร้านชายทุ่งน้ำขิงกะเคนคาเฟ่คลองห้าปทุมธานีนะคะ เป็นร้านบรรยากาศดีดีค่ะ คุณไปสี่ทั้งครอบครัวเลย
อืม
เพราะตรงนี้พื้นที่กว้างขวางมาก มีมุมถ่ายรูปมีสวนสวย มีบ่อปลา มีสนามเด็กเล่น นี่อุ้ยปลาสำหรับอาหารค่ะ ตรงนี้เป็นฟิวชั่นนะ ฟิวชั่นหนักมาก เพราะผสมทั้งไทยจีนญี่ปุ่น <laughs> สามชาติมารวมกันตรงนี้ แต่ว่ามีกลิ่นอายของอาหารเหนือหน่อยๆด้วยนะ เออ ดีๆฉันยาก็เลยชอบไปนะคะ ปรุงสดใหม่จานต่อจานเลยค่ะ และเมนูห้ามพลาด ข้าวซอยเนื้อเจ้าข้าวซอยเนื้อ นี่นะมานะจ๊ะข้าวซอยไก่เจ้าข้าวซอยไก่
อาหารเหนือ
มีเนื้อมีไก่จะกินอะไรอย่างก็เลือกไปเลย เลือกมาได้กินมันสองอย่างเลยเจ้า นี่ด้วยความโมโหหิวค่ะอยากกินทั้งเนื้อทั้งไก่เลยนะ
อืม
รสชาตินี่เข้มข้นมากนะคะ แล้วก็มีข้าวซอยอีกหลากหลายสิ่งอย่างให้เลือกมากๆค่ะ
คุณตามมาด้วยนะฮะนี่มีก๋วยเตี๋ยวคลุกให้คุณกินด้วยนะครับก๋วยเตี๋ยวคลุกนะฮะคุณแล้วก็เลือกได้ทั้งหน้าลิ้นวัวซี่โครงอ่อนหน้าชาชูหรือหมูตุ๋นญี่ปุ่นก็มีนะครับแล้วก็หน้าอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับอุ้ยเมนูหลากหลายมากเลยชัญญา
นะ ค่ะ ค่ะ เยอะเนาะค่ะ
เยอะมากของทานเล่นก็มีนะครับ
อืม
อย่างเต้าหู้เย็นพริกหนุ่มดองนี่นะครับก็มีด้วยนะคุณ
อื ม ค่ะ
สันคอหมูย่างหมักเหล้าจีน
เออ
โอ้ยไม่ไม่ทานเล่นแล้วถ้าพี่ไปพี่จริงจังเลยล่ะถ้าอย่างเงี้ย
<laughs>
โหเนื้อกรอบคลุกซอสข่านะครับ
ค่ะ
วัตถุดิบหลักเนี่ยส่งตรงมาจากเชียงใหม่เจ้า
โอ้นี่นะคะน่ากินหมดเลยอะเครื่องดื่มก็มีนะคุณไปกินกาแฟผสมน้ำผลไม้แล้วก็ไซรัปเลือกได้ตั้งหลากหลายเห็นไหมฮะเครื่องดื่มหน้าตาดีมาก
อืม
ปิดท้ายกันด้วยเบเกอรี่หลากหลายรสชาติเฮ้ยนี่เลยของข้าวของหวานจะเพียบขนาดนี้นะคะ
อืม
ราคานี่สบายกระเป๋านะคะ เริ่มต้นกันที่หลักสิบเท่านั้น น้องชายเจ้าของร้านชื่อคุณนิกค่ะเราให้ฟังบอกร้านนี้เป็นของพี่สาว เปิดมาได้ปีกว่าแล้วก็คือตั้งใจทำให้เป็นร้านของอร่อยของครอบครัวนะส่วนชื่อร้านก็คือน้ำขิงและเคนก็มาจากชื่อของหลานนั่นเองค่ะ ฟังเลยค่ะ
จ้ะ
จริงๆส่วนตัวผมเองผมจริงๆผมเพิ่ง ใช่ครับ ผมทำอาหารอยู่แล้วครับไม่ไม่ไม่เชิงว่าเรียกตัวเองเป็นเชฟแค่เป็นแค่สนุกกับการทำอาหารเฉยจริงๆผมเคยทำร้านอยู่ที่เชียงใหม่มาแล้วครับแต่พอดีพี่สาวเขาอยากเปิดคาเฟ่ผมก็เลยมามาเป็นจุดยืนให้ตรงนี้ใช่ครับจริงๆอาหารของผมมันไม่มีแนวไม่มีชาติครับเพราะว่ามันมันมันจะเป็นคล้ายๆรสนิยมของเราเป็นเราจริงๆผมนิยามว่าเป็นฟิวชั่นนะครับเป็นเป็นอะไรที่เราชอบเป็นจริตอะไรที่เราชอบแล้วรู้สึกว่าเราอยากให้ลูกค้าลองสิ่งที่เราชอบ
เดี๋ยวจะไปลองให้ครบทุกเมนูเลยนะคะ ฟิวชั่นแบบนี้ดีงามค่ะ อยากชิมของอร่อยก็ไปสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติได้ด้วยนะคะ แวะไปได้เลยร้านชายทุ่งน้ำขิงกะเคนคาเฟ่อยู่ตรงคลองห้าตะวันออก ยี่สิบเอ็ด ถนนเลียบคลองห้าปทุมธานีนะคะ ทุกวันพุธเนี่ยพิเศษนะ ดีงามมากเขาจะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เปิดกันตั้งแต่ สิบโมงเช้าไปจนถึง หนึ่งทุ่มเลยแต่วันจันทร์อย่าไปนะร้านเขาปิดนะคะ
ครับ
อ่านะ
นี่สงสารน้องเนิร์ดมากเพราะอะไรรู้ป่ะชัญญาเมื่อกี้เห็นเขานั่งก้มอ่ะขมักเขม้นมากเลยเหมือนทำข้อสอบเลยอ่ะ
ทำไมคะ เออ
คงจะดูเมนูที่หลากหลายตาลายกันเลยทีเดียวเชียว
คือต้องกินให้หมดโต๊ะไงเมื่อกี้ก็เอามาเรียงให้เต็มโต๊ะนี่นะน้องเนิร์ดบอก
อืม น่ากินหมด
เป็นความรับผิดชอบของเนิร์ดเอง
<laughs>
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด